ในโลกของสิ่งประดิษฐ์ที่มีหลายครั้งที่นวัตกรรมยิ่งใหญ่เกิดขึ้น จากความตั้งใจอันแรงกล้า และก็มีอีกหลายครั้งที่มันเกิดจากแรงกดดันสุดขีด จากชีวิตธรรมดา หนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่น่าทึ่งที่สุดชิ้นหนึ่งของโลกก็คือ เข็มกลัดนิรภัย ที่เราคุ้นตาแล้วก็ใช้กันแทบทุกบ้าน ทั้งใช้กัดผ้าอ้อม ติดป้ายชื่อ ยึดเสื้อผ้า หรือแม้แต่กระทั่งเป็นแฟชั่นสตรีทสุดเก๋ เพื่อนรู้หรือไม่ว่าสิ่งของชิ้นเล็กๆเนี้ยมีจุดเริ่มต้น จากหนี้เพียงแค่ สิบห้า ดอลลาร์ และชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าวอเตอร์ฮันต์เขาก็ได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า วอเตอร์ฮันต์เขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้มีชื่อเสียงในระดับโลกในยุคนั้น แต่เขาเป็นคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยไอเดีย ในวันที่ฮันต์มีปัญหาทางด้านการเงิน เขาเป็นหนี้ สิบห้า ดอลลาร์ ในมือเขาอะกำลวดทองเหลืองเส้นเล็กๆไว้ งอไปงอมา แต่บังเอิญลวดที่เขางอเนี่ย ลักษณะปลายมันสามารถเก็บซ่อนเข้าไปในห่วงเล็กๆได้ ไม่ให้หลุดออกมา และที่สำคัญมันไม่ทิ่มมือด้วย จุดนั้นเองก็คือจุดเปลี่ยนที่ฮันเนี่ยรู้ทันทีว่าเขาได้สร้างเข็มกลัดขึ้นมาละ เป็นเข็มกลัดนิรภัยชิ้นแรกของโลก หลังจากที่ฮันสร้างเสร็จเขารีบไปจดสิทธิบัตรในทันที และต่อมาเขาก็ตัดสินใจขายสิทธิบัตรให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง ในราคา สี่ร้อย ดอลลาร์ แม้ดูเหมือนจะเป็นดีลที่ดี แต่ถ้ามองจากวันนี้มันอาจเป็นการขายสิ่งประดิษฐ์ที่มีค่ามหาศาลในราคาถูกที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ ซึ่งมากกว่าหนี้ที่เขาต้องการใช้คืนถึง ยี่สิบหก เท่า เข็มกลัดนิรภัยอ่ะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันใช้ง่าย ราคาถูกปลอดภัย และกลายเป็นสิ่งจำเป็นในทุกครัวเรือน ไม่ใช่แค่สิ่งประดิษฐ์ แต่มันกลายเป็นเครื่องมือของอารยธรรม ไปจนถึงเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านในวัฒนธรรมป๊อปของหลายยุค สิ่งที่น่าสนใจก็คือวอเตอร์ฮันต์ไม่ได้รวยจากสิ่งประดิษฐ์ของตัวเอง ในขณะที่โลกได้รับประโยชน์จากเข็มกลัด เขากลับไปใช้ชีวิตเรียบง่าย แล้วก็สร้างสิ่งประดิษฐ์อื่นๆต่อ โดยไม่หยุดนิ่ง วอเตอร์ฮันต์เคยคิดค้นสิ่งของมากมายนะครับ เช่น จักรเย็บผ้า เครื่องมือทำงานในฟาร์ม หรือแม้แต่กระทั่งปากกาหมึกซึมแบบจุ่ม และก็มีอีกหลายครั้ง วอเตอร์ฮันต์คิดสร้างสรรค์ที่คนทั้งโลกเนี่ยใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้